สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้เราก็มาเป็นลูกมือเสียเนกค่ะ มานั่งรอนะคะ รอให้เขาใช้เรา มาเป็นลูกมือเซนเนก มาลุ้นมารอดูว่าเซนเนกจะ ถอดแหนบได้สำเร็จบ่ รู้สึกถอดยากนะพี่น้อง เนื่องจากว่าหลายปีแล้ว มันขึ้นสนิมหมดแล้วนะคะ เคาะค่ะ เคาะอย่างเดียว ซ่อมนะคะ พรุ่งนี้น้องจะไปวิ่งดินกับบ่าวนนท์นะคะทุกคน ไปนอนอยู่บ่อกับนนท์นะคะ มันก็จะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะ เปลี่ยนขวด มันเป็นเรื่องง่ายๆนะพี่น้องสิได้ถอดออกง่ายนะคะ แค่เคาะนี่ก็ปาเป็นเป็นชั่วโมงนะคะ ถอดน็อตไม่เท่าไหร่ไอ้ถอดไอ้เนี่ย มันขยับบ้างไหมนะ มันขยับบ้างไหมนะ
แต่ว่าแฮงมันบ่ขึ้น
<laughs> เดี๋ยวไปซื้อน้ำเอ่อ น้ำ น้ำบวยค่ะน้ำบวยมีฟอง <laughs> ถึงจะมีแรงนะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้เซนนี่กินก่อนค่ะ
แค่นี้แหละจะดูหนัง คุยกันปัดเด็กวัยรุ่นสมัยอายุสิบห้าสิบหกเนาะ
ที่ตัวเองไม่คุยกับเขาแล้วเขางอนไม่เห็นคุยกับเขาเขางอนน่ะ
อ้วนอ้วนอ้วนดูขาเขาอ่ะ
ดูนะคะดูหนัง มืออื่นก็ไปพอกันแล้วสู้เอ้ย มืออื่นก็ไปพอกันแล้ว แม่บอกว่า แม่บอกว่าอะไรนะนุ่น แม่บอกว่าอะไรนะ
ใบเตามันเป็นบันใบไงของรถตรวจไปเลยเหรอ
เออเมนเมนเป็นเรื่อง เออ มันเป็นเรื่องปกติ สรุปให้นนท์ไปวิ่งไหมนี่ นายนนท์
โอ้ย โอ้ย
ดูนะคะดู ไปซื้อของมาเบิดจากบาทไปซื้อของ
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดไปถึงเมืองเอาที่เหลือนะของใครของพี่เหรอ
เออของผัวพี่เขา
ปาติโทซื้อหยังวะ ฮะ ไปซื้อของมาแล้วนะคะของนุ่นหมัวสองพันเจ็ดนะคะ ที่เหลือของเสียนกค่ะ ตอนนี้ก็ บ่มีท่านมีไผ่อยู่นะคะเนื่องจากว่า พี่แกมาซื้อวัวนะคะเนี่ยสองพันเจ็ดนะคะ นี่อันนี้อันเดียว ซื้อมาแล้วนะคะเนบ แล้วก็อันนี้ นี่แล้วก็ตัวนี้ค่ะ โบไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะทุกคน อ๋อหัวอัจจระบีนี่ไง วายมือค่อย ที่เหลือเป็นของเสียนกประสัน เสียนกซื้อหยังมาเนาะ อ๋อโครงการเสียนกนะคะก็จะ ทำไอ้นั่นให้โบเนาะ นี่ชื่อเหล็กนะคะ มาทำ ที่เก็บขยะตรงนี้นะคะทุกคน เสียเขาจะทำที่เก็บขยะให้นะคะก็คือ เอ่อขวดก็ไว้แต่ขวดนะคะขวดขวดเปล่า พลาสติกก็ไว้พลาสติกนะคะเก็บขวดแก้วก็ขวดแก้วนะคะ เสียนกก็ซื้อเหล็กมาทำนะคะ
แกบอกว่า นุ่นมาเข้าไปไหน มามาขายให้เขาเสร็จปุ๊บแกก็ถอยรถไป พี่ว่าจะไปจอดรอตรงนั้นหนูก็เดินตามไปอุ้ยอุ้ยแกขับรถไปปิ้วจอดหน้าบ้านอ๋อสงสัยคนด้านล่างเมื่อเช้ามั้งที่ไหนได้รถบัตรเครดิตแต่แก
แกถามหาแม่ ว่าแม่ไปไหน ทีนี้แกเรียกให้นุ่นขึ้นไปแต่แกไม่รอไอ้นุ่น
หนูก็เลยเดินไป
แกก็ไปเองแก <laughs> สรุปว่าวันนี้เราจะอาจจะไม่ได้ซ่อมรถสาวนุ่นนะคะเนื่องจากว่ามีแขกมาบ้าน ซ่อมเลยนนท์บอกว่านนท์นนท์บอกว่าไม่ต้องให้ไม่ต้องไป นนท์ว่า
จะได้สองนาทีเท่านั้น
<laughs>
แค่ไปถึงไหม
ค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องสาวโบสายลุยเรามารอลุ้นกันนะคะว่าวันนี้รถสาวนนท์ดำซิ่งจะ
คือแต่ไม่โอน คือแต่ไม่โอนบัตรทริปไม่ดึงแต่กินของเราเติมเช้าคือแต่ไม่โอน ตอนไหนตอนถอยรถไปนะ
<laughs> เรามารอลุ้นกันนะคะว่ารถสาวนนท์จะเสร็จไหมคะวันนี้จะได้ไปหาน้องนนท์ไหมคะพรุ่งนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ